ใหม่ทุกจุดอันนี้ใต้ท้อง พูดได้แค่ว่าคุ้มนะคะสำหรับคันนี้ มันจะชอบมีสนิมมีแบบ
ใช่ครับดูรายละเอียด
ไอ้นี่นะ
อะไร
ไปรีวิวรถ
อ๋อไป M slash
ว้าว
ก่อนอื่นมาดูไมค์ก่อนเลยครับ วิ่งไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รถ
นี่
รถเจ้าของบ้านมือเดียวเลยครับคันนี้
เป็นไง คันนี้มีอะไร
เลื่อนขึ้นมาข้างบน แฮนด์ยังใสๆอยู่เลยนะครับ นี่เห็นไหม
ปกติรถ
ยังยังไม่ได้ผ่านการ ทำอะไรเลยนะซ่อมเลย
ปกติที่เจออะรถที่เป็นแฮนด์แบบเนี้ยเขาเรียกแฮนด์อะไร
แฮนด์บาร์
แฮนด์บาร์
อืม
มันจะชอบมีสนิมมีแบบ
ใช่ครับดูรายละเอียดพวกนี้เดิม
ไอ้นี่นะ สวยเงาอยู่เลย อันนี้สีเดิมนะคะบอกก่อน
สวย
อืม
เดิม
กระบอกโช้ค
โช้ค upside down
upside down ล้อ อู้
เดิมครับ
แม็ก
แม็กก็ยังไม่
แม็กสวยอยู่แล้วก็
แล้วก็จานจานก็สวยครับ นี่คือผ่านการใช้งานน้อยเลยแหละ แบบนี้
อืม
เวลา
ไม่สะดุดมือ
ใช่ไม่สะดุดมือ นิดนึง ก็หมื่นโลก็ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ใสๆเลยครับ ระบบหม้อน้ำดีท่อก็ยังไม่ไม่ได้ขึ้นสนิมเยอะ หมายถึงว่าก็ผ่านการใช้งานมานิดหน่อย
อืม
อืม พวกแข็งพวกเครื่องคือเดิมครับ เดิม
สีสวย
สีสวย อืม มาดูบั้นท้ายกัน ท่อเสียก็สวยนะครับ อาร์ม
ไม่ซึม
ใช่ไม่ซึมครับ นี่ก็เดิมครับ อืม
สเตอร์เดิมติดรถ
ใช่ เนี่ยพวกรายละเอียดพวกนี้ยังยังไม่ผ่านการตึงโซ่เลย
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีมันก็ต้องมีรอยประแจช้ำแล้ว แต่อันนี้คือสวย รถบ้านเครื่องยนต์ สวยครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์เลย
ชุดสีไม่มีแตกนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทไว้นะครับ จับดูท่อก่อน ไม่ร้อนเลยครับ
ไง
นี่ เย็นๆเลย
โอเค ไปกัน เสียงนุ่มมาก
ดูไฟไหม ระบบไฟ ไฟหน้าไฟสูง อ่าไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้ครับ
อืม
ไฟพาร์ทก็ใช้ได้ แต่ ไฟเลี้ยว
โอเค
อ่า
ระบบไฟใช้ได้ครบ
ดูข้างหลังครับ
ระบบเบรกเช็คแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เบรกหน้านะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวเบรกท้าย ใช้งานได้
ดีนะ
สวยครับ เปิดให้ดูครับ
วิใครหารุ่นนี้คุ้มมาก
ผมรถเดิม เจ้าของมือเดียวครับ
ใส แบบ
ใช่
สภาพยังใหม่มาก ใช้งานน้อย วิ่งน้อย ให้ดูกันใกล้ๆอะค่ะ อันนี้คือรถสภาพเดิมนะ บอกเลยใส่ทุกจุด ถ้าหารถรุ่นนี้นะคะ MSLAZ จริงรถรุ่นนี้สภาพเดิมก็คือสวยแล้วเนาะ อันนี้คือ น้ำดันออกท่อ
ใช่
ฮะ
เครื่องมันแน่นอยู่ กำลังมันดี
อ๋อ เออ อันนี้เป็นความรู้นะ ตอนแรกนึกว่า
ไม่ใช่น้ำมัน
เออ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ น้ำมันหยดหรือเปล่า แต่นี่หา MSLAZ นะคะ ตัวนี้รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นี่ถ้าใครหารถมือสองนะ แล้วแบบอยากได้สภาพคลาสสวยๆแบบนี้มาเลย Moo MotorBike บ้านไผ่ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวพาดูโชค ใหม่ทุกจุด อันนี้ใต้ท้อง เอาเถอะ ใครหารุ่นนี้อยู่รีบเลยคันนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ MSLAZ สองพันสิบเจ็ด ใครสนใจกด เบอร์โทรข้างล่างโทรเข้ามาก่อนเลย